ทุกคนตอนนี้เราจะมาเอ่อวันนี้เราจะมาห้ามวิธีทำแม่พิมพ์ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาโชว์ให้ดูครับดีดีดีนี่เลยครับ นี่เป็นเยสีม่วงล้วนโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะกดออก แล้วก็จะพาแอปนี้ก่อนเลย นี่เลยแอปนี้เลยครับ เอ่ออะไรวะเอ้ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกแต่แต่ว่าอาจอาจจะออกก็ตาม อันนี้โล Roblox Roblox เอ่ออันนี้คือฮาเตโรฮาเตโรนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยเล่นต่อ <laughs> กดเข้าไปเลยครับ ใครอยากจะ รู้มันทำยังไง อยากรู้ไหมล่ะ นี่เลยแล้วก็กดสีเหลืองนี่กดกลางกดกลางลงไปครับ นี่เราจะเขาบอก อันนี้เขาจะให้เลือกรูปตัวเองครับ ให้เลือกเองจริงครับ ซึ่ง เลือกรูปไหนที่ตัวเองชอบเนี่ยก็คือ ตอนนั้นเลย เอาไว้แค่ใช่ เขียนตรง สมมติเนี่ยค่ะคุณอยากเลือกไหน <laughs> Every day at the school the store เด็กทุย โอเค จะเลือกรูปภาพไหนดี เอาเป็นมิมี่แล้วกันเนาะมิมี่เป็นเพื่อนเรา นี่มีลายเซ็นด้วย มาเราก็จะปรับอันนี้เลยแล้วก็เราจะเลือกอันไหนมิมี่เขาชอบสีฟ้านะ <laughs> No อย่าเลยกูแช่แข็งไปทีเดียว แช่แข็งไปทีเดียวจ้า ไว้แหลก ช่วยคุณด้วย ว้าว ช่วยมานี่เลยเหรอ กูไม่สน เขาชอบสีฟ้าเลยสีฟ้าเยอะเลย สีฟ้านี้แล้วกันเนาะเขาเหมาะของสุดของเขาสุด ไม่ใช่ดิเธอเธอเขาเรียกว่าทอเออเธอ เธอแต่เธอ เราจะเลือกสีฟ้าให้เธอชอบมั่งครับ ซึ่งอันนี้ไม่เหมาะนะครับ อันนี้เหมาะสุดแล้ว ว้าว น้ำ โคเบโบอีกุส โปเดเปโตทุย เรียกดิเอ่ม เอาอืมอืม เจ๊ขิงชุดด้วยกู แช่แข็งมาหนึ่งรอบ อะไรวะแช่แข็งมาหนึ่งรอบบอมพมดิ เบื่อ อืมผีเสื้อเอ่อเขาไม่ได้ชอบมากนะเธออะเธอเขาไม่ได้ชอบอะเธอนั้นอะไม่ได้ชอบมากแต่ชอบดาว <laughs> มิมี่ก็ปกติเราจะชอบสีฟ้านะครับ เบื่อ น้ำแข็งก็มี what the fuck น้ำแข็งก็มีแต่ว่าเขาชอบเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ เลือกเป็นเอ่ออะไรดี เอาเป็นน้ำแข็งแล้วกัน
หมดทับไปไว้ไหนวะ เอาน้องลุกก่อนดิ
yes ฮะ
หมดไปไหน ออกไปไหนเอาไปไหนนะ
เสร็จแล้ว เมื่อกี้เกือบพอแล้วครับ นี่ ไม่ครับ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ อืม เราจะพิมพ์สวัสดี สวัสดี สวัสดีแล้วกันนะคะ มิมี่ก็สวัสดี เข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงเขาไม่ได้ เธอนั้นไม่ได้เป็นผู้ชายนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณครู ครูมันเขียนยังไง เขียนแบบนี้เปล่าไม่แน่ใจ นี่เลยครับ เป็นไงโอ้ เพียบเลย ก็ชอบมากที่สุดแล้ว ว้าว ปุ่ม โอ้โห ว้าว สวยไปสิมาก เดา ซึ่ง จะเลือกนี่นะคะสามารถเรียกได้ค่ะแต่ของปูซี่ของพี่ใช้ อ่าใช้เหมือนเดิมแล้วกัน สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายให้เราสอนอะไรอีกครับบอกคอมเมนต์ได้เลย